ครับผมวันนี้จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศอีกรอบนึงครับผม บรรยากาศสวยงามครับผม ดูครับ รุ่งกินน้ำ รุ่งกินน้ำงามแท้แน่เป็นวง ดูครับ บรรยากาศสวยงามครับผม นี่คือบรรยากาศยามเย็นครับผม ใกล้จะถึงเวลา 18 นาฬิกาครับผม คือ ฝั่งนู้นครับผมฝั่ง ทางนู้นมันฝนมันจะตกครับผม ดูเหมือนฝนจะตกนะครับฝั่งนู้น ดูเมฆครับผม ดูเมฆมืดตื้อๆเลยครับ ดูครับเมฆน่ากลัวมากเลยครับผม ทุกคนลองดูกันแล้วกันบรรยากาศวันนี้ครับผม น่ากลัวมากครับ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งครับผม เมฆฝั่งโน้นอาจจะอยู่ทางไปกาบเชิงครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่าครับบรรยากาศสวยงามมากครับผม กว่าจะได้เห็นแบบนี้ครับไม่ใช่ธรรมดาครับผม ทุกคนลองดูกันแล้วกันครับผมสวยงามมากครับ อยู่ๆก็มองไปเห็นตกใจเลยคิดว่า ใครมาทำอะไร เป็น สวยงามจริงๆครับผม ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยเห็น รุ่งกินน้ำอยู่ฝั่งนี้ครับผม ไม่เคยเห็นครับผมเพิ่ง ปีนี้แหละมาเห็นรุ่งกินน้ำอยู่ ฝั่งทางทิศเหนือครับผม ตามธรรมดาแล้วจะเห็นอยู่ทางทิศตะวันออกกับทางทิศตะวันตกครับผม แต่มาปีนี้กลับ อยู่ทางทิศเหนือเฉยเลยผม ทุกคนลองดูกันแล้วกันว่ามันแปลกไหม สวยงามมากครับผม สดใสครับผมสวยงาม ตามธรรมชาติครับผม ยิ่งดูยิ่งสวยครับผม ลมอาจจะพัดแรงไปหน่อยครับผม แต่สายรุ้งยังสวยงามเหมือนเดิมครับผม ดูครับดูยังไงก็ยังงามเหมือนเดิมครับผมสวยงามมากครับผม มันจะมีแค่นี้แหละครับ ปกติแล้วจะเห็นมันจะเห็นแบบโค้งครับผม แต่ วันนี้กลับ มีให้ดูแค่นิดเดียวครับผม จะมีให้ดูประมาณนี้แหละครับนี่ ส่วนทางอื่นก็ไม่มีครับผมไม่เห็นมี เส้นลวดลายอะไรเลยครับผม มันจะมีก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่จุดตรงนี้ ทีเดียวครับผม สวยงามจริงๆครับผม ไม่รู้ว่าจะมีใครเห็นหรือเปล่าครับวันนี้ วันที่1เดือนพฤศจิกาครับผม ชัดเจ๋วเลยครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับผม หาดูทางอื่นก็ไม่เห็นมีครับผม แต่ก็ไม่หายไปไหนนะครับยังอยู่แบบนั้นแหละ อยู่สดใส ไม่แปรเปลี่ยนไปไหนครับผม ถ้าดูบรรยากาศจริงๆครับมันจะสวยงามมากครับผม ถ้าดูใน ถ่ายคลิปแบบนี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดครับผม แต่ถ้าดูบรรยากาศ สดๆโอ้สวยงามมากครับผม มันเหมือนแบบเราเอาสีอะไรไปทาไว้อย่างสวยงามครับผม ดูครับยังสดใสอยู่ครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะลงมาจากข้างบนต่ำมากครับผม อยู่ติดกับยอดไม้ครับผม ก็ดูก่อนนั้นมันจะอยู่สูงครับผม อาจจะลอยๆหน่อย แต่ตอนนี้คือมันอยู่ต่ำติดกับดินเลยครับ มองไปก็อยู่ต่ำติดดินอยู่ แต่ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมครับผม สีสดใสเหมือนเดิมครับ ไม่แปรเปลี่ยนครับผม ดูครับบรรยากาศ บรรยากาศสดใสครับผม ครับผมก็คงประมาณนี้นะครับ เห็นภาพสวยๆก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูกันครับผม หวังว่าทุกท่านที่ชมคงไม่ว่าอะไรนะครับ คือ ดูแล้วมันก็สวยดีจริงๆครับผม ก็เลยอยากจะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันครับผม ครับผมก็คงประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ